สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง ประวัติสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง เป็นสถานศึกษาในราชการส่วนกลาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ชื่อเดิมคือศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอสองพี่น้อง ได้จัดตั้งโดยประกาศกระทรวงศึกษาธิการโดยใช้ชั้นบนของอาคารห้องสมุดประชาชนอำเภอสองพี่น้องเป็นที่ทำการ ปัจจุบันศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง บริหารงานโดยนางสาวจันทวรรณ พันมูล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง ต่อมาสำนักงานกศน.ได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ จึงได้ปรับเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอสองพี่น้อง เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม 2566 จนปัจจุบัน วิสัยทัศน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องเป็นแหล่งสร้างปัญญาสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันและทั่วถึง อัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียงห่างไกลยาเสพติด เอกลักษณ์พัฒนาอาชีพสู่ชุมชน บริหารงานโดย นางสาวจันทวรรณ พันมูล ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสองพี่น้อง มีบุคลากรในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้อง ดังนี้ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสองพี่น้องจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 2 คน ครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน 18 คน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 3 คน นักจัดการงานทั่วไปจำนวน 2 คน เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปจำนวน 1 คน บรรณารักษ์จำนวน 1 คน พนักงานขับรถจำนวน 1 คน รวมจำนวน 29 คน สรุปผลการดำเนินงานปี 2568 ดังนี้ 1. งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับประจำปีงบประมาณ 2568 เป้าหมาย 1,405 คน ผลการดำเนินงาน 1,405 คน งบประมาณที่ได้รับในการจัดสรรทั้งปี 1,011,120 บาท ได้มีการเบิกจ่าย 883,337 บาท 69 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 88.23% โครงการจัดการศึกษาตามหลักสูตรการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป้าหมาย 790 คน ผลการดำเนินงาน 929 คน งบประมาณที่ได้รับในการจัดสรรทั้งปี 434,219 บาท ได้มีการเบิกจ่าย 434,219 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 จำแนกตามดังนี้ 1. โครงการรักชาติพัฒนาคุณธรรมน้อมนำความพอเพียง จำนวน 120 คน 2. โครงการค่ายคุณธรรมน้อมนำชีวิตห่างไกลยาเสพติด จำนวน 110 คน 3. โครงการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทางการศึกษาแห่งชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนสำหรับนักศึกษาสกรจำนวน 70 คน 4. โครงการป้องกันทุจริตศึกษาสำหรับนักศึกษาสกรจำนวน 110 คน 5. โครงการรู้ทันเพศวิถีศึกษาป้องกันโรคติดต่อเพศสัมพันธ์จำนวน 100 คน 6. โครงการป้องกันการเรียนรู้ภัยพิบัติแผ่นดินไหวจำนวน 100 คน 7. โครงการป้องกันพิษภัยจากบุหรี่อิเล็กทรอนิกส์จำนวน 80 คน 8. โครงการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านพลังงานไฟฟ้าจำนวน 120 คน 9 โครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย จำนวน 80 คน 10 โครงการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการเป้าหมาย 92 คน ผลการดำเนินงาน 92 คน 11 โครงการส่งเสริมการรู้หนังสือไทยเป้าหมาย 70 คน ผลการดำเนินงาน 70 คน 2 งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ เป้าหมาย 13 คน ผลการดำเนินงาน 13 คน งบประมาณที่ได้รับในการจัดสรรทั้งปี 11,700 บาท ได้มีการเบิกจ่าย 11,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย 154 คน ผลการดำเนินงาน 180 คน งบประมาณที่ได้รับในการจัดสรรทั้งปี 135,540 บาท ได้มีการเบิกจ่าย 135,540 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง เป้าหมาย 345 คน ผลการดำเนินงาน 1,054 คน งบประมาณที่ได้รับในการจัดสรรทั้งปี 241,400 บาท ได้มีการเบิกจ่าย 241,400 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเป้าหมาย 120 คน ผลการดำเนินงาน 363 คน งบประมาณที่ได้รับในการจัดสรรทั้งปี 25,775 บาท ได้มีการเบิกจ่าย 25,775 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 60 คน ผลการดำเนินงาน 519 คน งบประมาณที่ได้รับในการจัดสรรทั้งปี 48,000 บาท ได้มีการเบิกจ่าย 48,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 3 งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีงบประมาณ 2568 เป้าหมาย 7,140 คน ผลการดำเนินงาน 8,276 คน งบประมาณที่ได้รับในการจัดสรรทั้งปี 150,550 บาท ได้มีการเบิกจ่าย 150,550 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการส่งเสริมการอ่านและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในระดับตำบล ประจำปีงบประมาณ 2568 เป้าหมาย 600 คน ผลการดำเนินงาน 957 คน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จครั้งนี้ค่ะ